สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเนมนะคะ วันนี้เนมก็จะพาทุกคน ไปตกปลาเช่นเคยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ใช่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตกปลาตั้งแต่ต้นปีเลย
<laughs> ใช่ แล้วอยากจะรู้ด้วยว่าต้นปีเนี่ยจะหมานไหม แต่วันเนี้ย
เฮ้ยแต่วันนี้ตกธรรมดาไม่ได้
มันมีอะไรพิเศษ
มันต้องพาเด็กไปเชือด
ใช่เราจะไปตบเด็กกัน
<laughs> ให้เด็กตบหรือเปล่า
<laughs> ไม่แน่ใจว่ะอาจเด็กจะตบเนมก็ได้
มันต้อง
ไม่อยาก เห็นหน้าหรือยัง อยากเห็นหน้าหรือยังว่าเป็นใคร
ใครเด็กคนไหน
เด็กแถวนี้แหละ เด็กแถวนี้แหละที่ชอบตกปลาน้องเขาชื่นชอบ
อ๋อ โอเค
ก็เนี่ยแหละพาน้องเข้าไป เปิดหมาย อยากรู้ใช่ไหมว่าน้องคนนั้นคือใครเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายแล้วกัน
โอเคไป
เนี่ย ถึงหมายแล้วทุกคน
นี่
ถ้าทุกคนจำได้ว่าหมายนี้ เป็นหมายแรกที่ พี่เมมี่เขามาทำคลิปกันเหม
พี่เมย์ฮะพี่เมย์ปลาช่อนเป็นอย่างนี้นะพี่เม
อ่า
โอ้โห
ย์
เจ็บจี๊ด
เจอแต่แล้วเจอขิงแต่แล้ว
โอ้โหชอ เจ็บซีด
ขิงแต่แล้ว
เจ็บซีด
ใช่แล้วไหนเด็กจ้ะเด็กตกปลาเองอะ
เนี่ยนัดไว้เนี่ยรอมันครึ่งชั่วโมงแล้ว ไม่มาสักที
โอ้โหไอเด็กนี่เดี๋ยวมันต้องโดนเดี๋ยววันนี้
เนี่ยรู้ปะหนาวตั้งแต่เช้าแล้วดูดิ แดดออกตัวแบบว่าจะตรงหัวแล้วเนี่ยยังไม่มาเลย
ล่าสุดปลานอนหลับไปแล้ว
ปลานอนหลับไปหมดแล้วเนี่ย เนี่ย
ได้ยินเสียงไหม
มาละมาละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้ยินเสียงรถละ
นี่ทุกคน นัด8 โมง แม่หมาปลานอนเลย นี่ครับ
โอ้มาทำอะไรอะมาช้าจัง
รถน้ำมันหมด
โอ้ <laughs> จบเลย อันนี้ก็
นี่ครับ
นี่ชม
ไหนน้องคนนี้เป็นใครไหนบอกดิ
น้องคนนี้เป็นเด็กแถวนี้แหละ เป็นชื่อเต้ย ฉายามีฉายาป่ะ
เอา มาจุก มาจุกไงแต่ยามาจุกมาจุก
เอามาจุก ฉายามาจุก
โอเควันนี้เดี๋ยวมีอะไรทำ
วันนี้ มีกิจกรรมอะไรมาให้เล่น ใช่ไหมตากล้อง
ใช่
กิจกรรมเป็นยังไงไหนพูดซิ
ตกปลา แต่มีเวลาให้ เนี่ยตอนนี้กี่โมงแล้ว5 โมงใช่ไหม
5 โมงเช้า
ใช่5 โมงเช้า ก่อนเที่ยง หรือก่อนบ่ายโมงดิ
ก่อนเที่ยงนี่ไหมเวลาน้อยไปไหม
โอเคงั้นก่อนบ่ายโมงดีกว่า
ก็บ่ายโมง
ใคร ใครได้ปลา3 ตัว ใครได้ปลา3 ตัวใช่ไหมชนะเลยส่วนคนแพ้หน้าขาว
คือ จะต้องให้ได้ปลาให้ครบ3 ตัวใครครบก่อนคนนั้นชนะ
ใช่ ใช่ ส่วนคนใช่คนแพ้หน้าขาว
แค่นี้ ใครแพ้ก็คือโดนป้ายหน้าขาวหรือว่าโปะแป้งหน้าขาว
ใช่
โอ้เนมไม่โดนหรอก
ไหวเปล่าเจ้าของอะ
ไหวเนมว่าไหวเสมอแหละโอ้แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
อ่ะเริ่ม
แพ้เด็กไม่เอานะ
เอ้ยไม่แพ้หรอก
นี่
ไปเลยดีกว่า
เริ่มได้
เดี๋ยวหมดเวลา ไป
ครับล่าสุดไปแล้วครับ ดูเจ้าของช่องดิไปไม่รอน้องอะ
ไม่ได้มาก่อนมาก่อน
ตอนนี้การแข่งขันก็ได้เริ่มขึ้นแล้วครับต่างคนต่างก็ ไปหามุมของตัวเอง
นี่แหละ
โอเคเริ่มได้ครับ
ไม่ได้ลองรอตีความน้องเดี๋ยวหาว่าเอาเปรียบอีก
ดูเขาจะเดินไปไหนของเขาน่ะ
หามุมหามุม
โอ้มีหามุมด้วย
นี่ถือว่าเนมให้เกียรติน้องนะ เนมรอตีพรมน้อง
โอเค
มาพร้อม
เอาไป
3 2 1เอาละครับการแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้น
ก่อนละ
เอาแล้ว
ปากัดปากัด
เอาแล้ว
โอ้โห ตัวแรกเลย
นะครับดู
ตัวแรกเลยว่า
ทางโน้นเริ่มมีเสียง นี่ครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังรอดูทางนี้ว่าจะได้ตัวไหม ลุ้นครับลุ้น เรียบร้อยครับ
โอ้หายไปแล้ว
คายไปแล้ว
ทำไมอะปล่อยปลาไหม
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
อ่อนให้อ่อนให้
น้องบอกว่าไม่ยอมแพ้แล้วเราจะยอมไหม
เมื่อกี้น้องเขาโดนปลากัดไปก่อนเนี่ยวิกอะยังไม่โดนเลย
เราเอาตัวเลยเราไม่ต้องโดนกัด
อย่างนี้เลยนะ เราเอาชัวร์ไง
โอเค
แต่น้องบอกว่าอะไรนะ น้องไม่เคยแพ้ใคร
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวน้องจะแพ้พี่คนแรกเลย
นี่
ไปหาตัวดีกว่า
ปากัด
ไทยหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ลุ้นอีกแล้ว
ไม่หลุดหรอก
ลุ้นอีกว่าลุ้นอีกว่า
เอาละครับตอนนี้น้องเต้ยโดนนี่แล้วครับ ทำไมนิ่งจัง
ลุ้นอยู่นะ
ลุ้นอยู่เจ้าของช่องก็ลุ้นอยู่กลัวหน้าขาว
วัดไหมอุ้ย
เฮ้ยน้องเต้ย
มาแล้ว
อ้าวเรียบร้อย
จะบอกว่าหลุด
ว้าวไปหนึ่ง วัดมืดไปหนึ่งที
เอ๊ะสองรอบแล้วนะ
เอามีคนโดนปลาครับตอนนี้ เรียบร้อยเจ้าของช่องมาแล้วน้องเต้ยยังไง น้องเต้ยยังไง
ลูกปลาเขาไม่ตกครับลูกปลา
แต่เขานับหนึ่งตัวนะ แต่เขานับหนึ่งตัวนะ
ต่อให้ก่อน
สายสวยนะ
มาแล้ว มาแล้วน้องเต้ยยังไงครับ ตอนนี้พี่เนมนำไปแล้วหนึ่งแต้ม
แหม ไหนบอกปลาไม่กัดของพี่ไง
โอ้โห
ต่อให้ต่อให้
ต่อให้ แต่ตัวเองโดนก้าสองทีไม่ได้นี่จุก
สายสวยนะยี่
ปลาช่อนเป็นอย่างนี้ลูก
ต่อให้ก่อน
นี่ครับตัวแรกมาแล้ว
แต้มแรกของเนมโอ้ยเสื้อไซส์สวยอยู่นะ
โอเคครับน้อง พี่เนมนำไปแล้วหนึ่งแต้มแกะปลากันครับ
อีกกันนู้น
อากาศ
เอาอีกแล้วเอาแล้วน้องเต้ยตามมาติดๆแล้วครับดูดิว่าจะได้ตัวไหม ตอนนี้เจ้าของช่องนำไปแล้วหนึ่ง ตอนนี้น้องเต้ยตามมาแล้ว
ไปไม่ไปสายอะ
ตอนนี้รอกำลังเช็คสายอยู่ครับว่าปลายังอยู่ไหม
ลงกระเพาะไปแล้วมั้ง
ฟังมันบอกลงกระเพาะไปแล้วมั้ง
โอ้โห
วัดมืดไปอีกหนึ่งที
ว้าวแยะ
ไอ้เหี้ย
พวงครับ ทางผมกัดอีกแล้วครับ แต่มันจะได้ตัวไหมเราก็ตามไปดู มีคนวัดเบาเหมือนกัน โอเคเอาแล้วครับตอนนี้เราเกมเริ่มดุเดือด
มันเอาเกียร์จนไปแล้ว
กัดผมหลายทีแล้วไง
มันเหมือนตัวเล็ก
อยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้น้องเต้ยเดินหาปลาแล้วครับตอนนี้พี่เนมนำไปแล้วหนึ่งตัวอ้าวมีไปทับผมด้วย
ไม่ยอมครับไม่ยอม
คน มาแล้วมาแล้วแล้วตียกคู่กันด้วย
ตายแล้วครับ
นี่น้องเต้ยหมาตามมาติดๆตัวใหญ่ด้วย
อุ้ยตัวใหญ่
หลุดครับ ไปแล้ว
หลุดจริงเหรอ
หลุดครับนี่ครับดูจะโอ้โหทุกคนดู ฟองในน้ำ
โอ้โห
สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับเป็นยังไงครับ
เศร้ามากเลยครับปลาหลุด แต้มจะ1 เท่าอยู่แล้วครับ
โอ้ทำบาหลุดไปแล้วครับผู้คน น้องเต้ยตอนนี้พี่เนมสบายใจแล้วครับนำไป1-0
ว่าเตยโดนป๋า ได้แล้วทุกคนเตยได้ตัวแล้ว
ครับหมอ
เอ้า
เฮ้ยปลาหมอ
จุกเอาปลาอะไรเนี่ยจุก โอ้ยตกปลาช่อน
อ่า
โอ้โหไอ้ดีตกปลาบ่อ
เอาแล้วคันใครนะ
โอ้โห เดี๋ยว ขโมยคันเราไปด้วย นั่งแอบกินน้ำแป๊บเดียว มันเอาคันเราไปได้ปลาเลยเว้ย
1-1ครับ
โอ้ย อะไรครับเนี่ย ชอบของแปลกก็ไม่บอก
ผมหมอแดกไอ้เครียด
โอ้ยตัวใหญ่อยู่นะโอ้ยนับไหมแบบนี้กรรมการ
แล้ว ก็ถือว่าเป็นปลาครับ
นับเสมอเนมเฉยโอ้ ลุงงี้กูตกปลาหมอสักกระเดียก ตายเดี๋ยวเนมต้องไปหาต่อแล้วเดี๋ยวน้องเสมอเนมแล้ว เดี๋ยวเนมแพ้
ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้บ่ายโมงแล้วก็ เป็นไงเสมอกัน 1-1
เสมอ แล้วคือตากล้องไม่ได้บอกแต่แรกด้วยว่าขึ้นที่หลังหรือขึ้นก่อนชนะด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นเสมอ
เสมอ 1-1ต้องมีคนโดน
แต่ว่า จะทำไงอ่ะ
ทำไงดีนะเฮ้ยเดี๋ยวจับไม้สั้นไม้ยาวเลย อันนี้ไม่ได้อยู่ที่ฝีมือตกปลาแล้วอันนี้อยู่ที่ดวงล้วนๆ
เอ้ยไปหาไม้มาเลย
เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวตากล้องจัดให้
ได้ เดี๋ยวจะเอาไม้สั้นไม้ยาว ดวงครับดวง
ดวงล้วนๆ
โอ้โห
ไม่ได้มันจะน้องมาทั้งทีมันต้องมีคนโดน
งอกแล้ว มาแล้ว
ทุกคนตอนนี้ก็ หมดเวลาแล้วตากล้องก็ต้อง ไปหาบทลงโทษมาให้ก็คือการจับไม้สั้นไม้ยาวแล้วเดี๋ยวดูทั้งสองคนว่า ใครจะโดน
เพราะมันเสมอไง
เข้ามันเสมอแต่ถ้าใคร ได้ไม้สั้นนี่คือต้องโดนหน้าขาวนะ
โอเค
โอเคนี่ไม้ทั้งคู่
จับพร้อมกัน ทำไมดวงเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> เรียบร้อย
ทำไมมันสั้นของน้องอะ
เรียบร้อย
ของเนมสั้นกว่า
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
แต่ผมจะปลูกตกปลาไม่เก่งนะ
อะไรกับเนี่ยโดนแต่ต้นปีเลยหาแป้งก่อน
เป็นไง ของเต้ยว่าไงนะ
ผมจะตกปลาไม่เก่งแต่ผมก็ดวงดีนะ
เอ้ย
ดู เรียบร้อยครับเราคำท้า
อันนี้เนมต้องทาเองหรือว่าน้องต้องทาให้
ท้าเองเลยเอาเยอะๆเลย
ทาเองใช่ไหม ถอดหมวกก่อนงั้นล่ะ
เอาละครับ นี่ครับทุกคน FC ทุกท่าน
รู้นะ ว่าแอบยิ้มกันอยู่อะ
ทุกคน FC ทุกคนเนี่ยรอดูช็อตนี้ช็อตเดียวเลย
อะไรอยู่เนี่ย ปลาก็ได้คนแรก
อะไรนะ
ปลาได้คนแรกแต่ทำไมถึงโดนวะเนี่ย
โอ้น้องเขาดวงดี โป๊ะ1 2 3 วืบ
<coughs> ขาวพอยัง
ไหนดูก่อน โอเค
โอ้โดนตั้งต้นปีเลยเนี่ย
เอามา น้องเต้ยมาปิดคลิปกับพี่เนมว่ะ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เนมนะคะ ฝากน้องเต้ยกับเนมด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าจะมีคลิปดีๆ หรือว่าคอนเทนต์อะไรสนุกๆมาให้ดู วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
โอเคครับผม